าลีเพราะตัวนี้เนี่ยเราผลิตมาก็ 16 ปีแล้วครับผม
16 ปีนะครับ
เพราะว่าเป็นสินค้าตัวเริ่มต้นเลยนะครับ
อ๋อครับผม
ในส่วนของสยามอิมพลีเมนต์เราก็ยังคงคุณภาพนะครับเพราะว่าตัวที่เรามาโชว์เนี่ย
ครับ
ตัวหัวเกียร์ สยามอิมพลีเมนต์หัวใจสำคัญเราเลยคือหัวเกียร์ตัวนี้เป็นหัวเกียร์นำเข้าจากอิตาลี
อืม อ๋อ
นะครับเป็นแท้เลยนะครับของอิตาลีแท้นะครับ
ครับ
นะฮะเราเลือกใช้หัวเกียร์ตรงนี้นี่ลูกค้าไปใช้ไม่เคยมีปัญหาไม่มีหัวเกียร์แตก เลยนะครับผมนะแล้วก็ใบมีดเรานำเข้าจากสเปน
ครับ สเปนนะครับผม
ทำไมเราเลือกจากสเปนเพราะว่าเรื่องความคงทนอายุการใช้งานยาวนาน
ครับ
นะครับผมนะฮะ
อื มเยี่ยมยอด
แล้วก็ตัว โซ่เราก็นำเข้าจากเยอรมันนะครับเป็นพวกโซ่เบอร์ใหญ่นะครับเรารหัสเราก็จะเป็น
โซ่นะครับ ประมาณเบอร์ 200ไหม
ไม่ครับเราก็เพราะตัวนี้เป็นใช้กับรถขนาด40แรงก็จะเป็นโซ่เบอร์ 20B
อ๋อ
ถ้าเกิดโรตารี่เมตร85ที่ใช้กับพวกรถ 45 ถึง 50 แรงก็เป็น 24B
24B
นะครับมันก็